สวัสดีครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับฮิวโก้ครับ มาพบกับฮิวโก้ได้แล้วครับท่านผู้ชม สนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฮิวโก้ครับ
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องอาร์ตนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมและน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกๆคนจ้ะ
เอ๊ะวันนี้พี่ฮิวโก้ดูแปลกๆนะครับ ดูตื่นเต้นเขินๆหน้าแดงด้วยนะครับพี่ฮิวโก้
อะไร นี่นี่แดงอะไรพี่หน้าแดงอะไรตรงไหนฮะอาร์ตโถพี่ก็ต้องเขินเป็นธรรมดาแล้วนะแหมนานจะได้เจอ
ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
แฟนพี่สักที
เอ้ย น่ากลัวนะพี่ฮิวโก้อย่าลืมนะวันนี้พี่ฮิวโกลีนะก็มาด้วยนะครับ
อ้าวไหนไหนนี่ทำไมไม่บอกใครฮะทำไมทีมงานไม่บอก
อุ้ยอันตรายจังเลย
โถพี่เป็นแฟนละครอย่าเข้าใจผิดแหมอยู่ไหนเนี่ยทำไมมาไม่บอกฮะ
อืมตอนนี้เริ่มโล่งอกโล่งใจแทนพี่ฮิวโก้นะครับเอ๊ะพี่ฮิวโก้วันนี้ใครมานะครับ
อ้าวแหมวันนี้นะครับได้พบตัวจริงของน้องยี่ผู้นะครับเชิญพบกับคุณดุสิตาอนุชิตชาญชัยหรือคุณจิ๊บครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
ค่ะ
จะวิ่งเบาๆได้จ้ะโอ้โหส้วัสดีจ้ะโอ้โหแหมได้เจอตัวจริงนะจ๊ะแหมเข้ามาหาพี่พนายใกล้ๆดิจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่ยูโก อุ้ยตายแล้วถ้าหน้าแบบนี้คงทนายชาติสองชาติสามชาติที่แล้วมั้งคะ
<laughs> อ้าวตกรอบไปเลย
โอ้พี่โก้
ก็ยังพอได้
แห <laughs> มพี่พูด
ใจร้าย
ค่ะยังพอได้
เล่น พี่พูดเล่นจ้ะ
เพื่อนๆคงจะคุ้นกับน้องเขาอย่างดีนะครับกับงานโฆษณาสินค้าชนิดหนึ่งนะครับที่มีคำฮิตติดปากสวยก็ให้แม่มาขอสิเพราะผลงานนี้หรือเปล่าที่ทำให้เข้าวงการครับ
ครับ จ้า
ก็มีส่วนด้วยนะคะ แล้วก็อาจเพราะว่าจิ๊บประกวด The Boy ด้วยค่ะ
ใช่ครับพี่ติดตามผลงานตลอดเลยนะจ๊ะแล้วก็น้องจิ๊บแสดงละครหลายเรื่องมากเลยเรื่องอะไรบ้างจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ที่กำลังฉายอยู่ก็มีเรือนมายุรา
ครับ
นะคะ แล้วก็จินตปาตีค่ะ
อ๋อสองเรื่องนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับและทราบมาว่าตอนนี้อยู่ปีสุดท้ายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สถาบันราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
คณะอะไรครับ
จ้ะ
คณะมนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์ครับผมตอนนี้นะครับจะชวนน้องจุกมาทางนี้นะครับมา
ใช่
ครับ
เลือกมินิเกมให้กับน้องๆทางบ้านนะครับ
อ่า สำหรับมินิเกมวันนี้จะเป็นเกมอะไรอยู่ที่มือของน้องจิ๊บและจ่ามีแผ่นป้ายอะไรบ้างครับน้องอัด
สี่แผ่นป้ายนะครับมีคอพอดออกกรอบตามมิกกี้เมาส์ครับ Big Kings นะครับ
เบคคิง
สับวิริยามินิโอเอและสุดท้ายนะครับกรีนนะครับ
จ้า ครับ
เอาละครับเดี๋ยวให้น้องกดปุ่มเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
เอาละจ้า แม่น้ำแม่น้ำปั๊มปั๊ม
วันนี้จะได้แก่ แววแวว สับวิริยามินิโอเอครับมินิเกมวันนี้
เกม
Pumpkin
พัมกินส์นะครับหรือว่าเกมจับรำไพริตนะจ๊ะเดี๋ยวหลังโฆษณาครับ
เกมของฮิวโก้ครับ สนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้
ครับตอนนี้เราก็มีแปดสายผู้โชคดีกำลังรออยู่นะครับเรามาลุ้นกันดูว่าสองสายที่จะเข้ารอบเป็นใครบ้างครับผม
ครับท่านแรกจากคุณอนุภาพเครือองค์อาจนุกูลนะจ๊ะอยู่ที่โครงการประชาร่วมใจประหยัดไฟฟ้าครับคุณสุเมธอธิคมเรืองเดชจ้าอยู่ที่กุลิโกะป๊อกกี้ครับคุณธราธรกล่ำพินิจนะจ๊ะอยู่ที่โคโดโมะครับคุณวนิตาแซ่จางจ้าอยู่ที่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ครับท่านที่ห้านะจ๊ะก็คือคุณสิรินภาโปรเทียนนะครับอยู่ที่ป้ายของมาม่าครับท่านที่หกจ้าคุณเจตตุรพลนะครับเมืองนกอยู่ที่ป้ายของสกาแคครีมนะครับท่านที่เจ็ดคุณกระติกศรีปานนะครับอยู่ที่โกโก้ครันช์จากเนสเล่และท่านสุดท้ายคุณสิริชัยเพชรสุขจ้าอยู่ที่น้ำผลไม้ ยู เอฟ ซี ครับครบแปดสาย
อ่าฮะตอนนี้มาถึงตาของน้องจิ๊บแล้วนะครับกดปุ่มเลือกผู้แข่งขันคนแรกเลยครับ
ครับกดนะจ้า
เจ้าวันนี้จะได้แก่
แมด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 
แมดแมดแมด
ครับท่านแรกคุณอนุภาพเครือองอาจนุกูลนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล โอ้ชื่อเล่นครับ
เพียวครับ
น้อง
ครับ
เพียวนะครับ
จากไหนครับ
จากกรุงเทพครับ
กรุงเทพส่วนไหนของกรุงเทพครับผม
อยู่แถวหลังลิคิงปิ่นเกล้า
หลังเมืองลิคิงปิ่นเกล้าไปทำอะไรแถวนั้นจ๊ะ
เสียงเด็กมากเลยนะครับ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองไม่น่าครับเพราะยังเด็กอยู่ครับมาเล่นเกมพัมกินเลยนะครับมินิเกมในวันนี้พัมกิน
ไปเลยจ้า
เอาละฮิวโก้จะเล่าเรื่องสมัยที่เป็นนักขุดทองให้ฟัง เอ้ยเจ้าแมลงตัวเล็กๆพวกนี้ไม่เกี่ยวกับฮิวโก้ซะหน่อย เอ๊ะคุณผู้ชมครับพร้อมจะเดินทางกันหรือยัง
เอาละครับสีทางซ้ายหกทางขวา
เจ้าปีศาจเล็กๆพวกนี้มันเร็วกว่าแสง
สี่ซ้ายหกขวานะครับ
ครับ
เก็บหิ่งห้อยให้เยอะที่สุดนะครับ
โดยใช้ ไม้จับหิ่งห้อยของพี่
เอาละครับ
เขาเรียกว่าอะไร
ดีๆนะครับ เดี๋ยวต้องมี
เอาละครับ
นะครับ
เอาไปให้พี่เหยิน
พี่บีเวอร์
แวบหน้า
ว่าว่าหกนะครับ
โอ้โหน้องเพียวกดรัวเลยนะครับปั๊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 บ
เจอแล้วครับหยุด
จับเลยจ้า
จับเลยอ่าสี่นะครับ
จับไปแล้วก็เอาไปให้นะจ๊ะ
พี่บีเวอร์เลยครับพี่บีเวอร์
พี่เหยินสองตัวแล้วนะครับ
พี่เหยินหรือพี่บีเวอร์ เอาละครับนี่แหละครับจับ
จับโอ้ไม่ทันนะครับ
แล้วนะครับกลับไปใหม่ครับ
กลับไปจ้ะ
สี่นะครับสี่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 
ได้สามตัวแน่เลยน้องคนนี้น่านะครับโอ้โหสามตัวกันเห็นจะได้สี่ตัวหรือเปล่ายังเหลือเวลาอีกนิดนึง
ห้อยมาใหม่นะครับนั่นเลยครับจะผ่านแล้วครับกลับไป
ไม่ทันแน่เลยพี่ว่าไม่ทันไม่ทันเพราะไม่ทัน
มันเร็วกว่าแสงซะอีก
น้องเพียวได้ไปสาม
หมดเวลาครับ
บ้านไปนั่งซดชาอ่านหนังสือกันเถอะ
ได้ไปเยอะทีเดียวจ้าทั้งหมดสามตัว
สามตัวครับ
โอ้โหเยอะมากเลยทีเดียวนะครับต้องมาดูน้องคนที่สอง
ครับน้องจิ๊บครับกดปุ่มเลือกน้องท่านที่สองเลยครับ เดี๋ยว
แมวไว้
แววแววแวว
ยู เอฟซีครับก็คือคุณสิริชัยเพชรสุขนะครับจากจังหวัดตรัง
ยู เอฟซี จังหวัดตรังครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหชื่อเล่นจ้า
ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโจครับ
ชื่อโจเหรอครับ
น้องโจนะครับ
เอาละครับเรามาเล่นเกมพัมกินเลยนะครับ
เอาละฮิวโก้จะเล่าเรื่องสมัยที่เป็นนักขุดทองให้ฟัง เอ้ยเจ้าแมลงตัวเล็กๆพวกเนี้ยไม่เกี่ยวกับฮิวโก้ซะหน่อย เอ๊ะคุณผู้ชมครับพร้อมจะเดินทางกันหรือยัง
เอาละจ้าจับเลยครับนั่นไม่ทันโอ้โห
จับเลยครับหกครับ
เจ้าปีศาจเล็กๆพวกเนี้ยมันเร็วกว่าแสงซะอีก
น่าเสียดายทีเดียวนะครับ
หกครับหกครับสูง
จ้า
หกครับ
เอาละครับ
เอาละครับตามหิ่งห้อยไปนะครับ
ตามไป
หกอีกทีหนึ่งครับอ่าเจอแล้วครับหกอีกทีหนึ่งครับอยู่ตรงนั้นเลยนะครับจับเลยครับเฮ้ยอย่าไปจับพี่วีเวอร์นะครับเออ
ตามไป แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็น
เจ้าปีศาจ
ครับ
ของเราอยู่ดี
เล็กๆพวกเนี้ยมันเร็วกว่าแสงซะอีก
เอาละจ้า
หนึ่ง
ได้หนึ่งตัวแล้วให้พี่หยนน่า
หนึ่งตัวแล้วครับ
พี่โจเหยินฟ้าของเรานะครับ
สี่นะครับ สี่สี่อาเจอแล้วนะครับ
บีเวอร์เหยินฟ้า
เอ้ยไปไหน อย่าหนีหิ่งห้อยสิครับ
ตามไหมครับตามไหมครับหกจ้า
เจ้าปีศาจเล็กๆพวกเนี้ยมันเร็วกว่าแสง
หกสี่ครับสี่ทางซ้ายหกทางขวา
สี่ทางซ้ายครับกลับไป
ซะอีก
ตามไหมครับกดสี่ตามไปจ้า
สี่ สี่ สี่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 
ไปสิพี่ฮิวโก้รีบไปเร็ว อ้าวลืมไปพี่เอง
สี่ครับ สี่ครับตามหิ่งห้อยไปเลยนะครับ
ตามไหมครับ
สี่อีกทีหนึ่งนะครับ
เร็วสิ ทำไมต้องเร่งตัวเองด้วยนะ
อ่าเจอแล้วนะครับสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาละจ้าอีกหยองหนึ่งครับอีกหยองหนึ่งจ้าอีกหยองหนึ่งครับเอาละจ้าจับเลย
เอาละครับอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเออจับเลยครับ โอ้ยอย่าจับพี่บีเวอร์สิ
ห้าจ้าเราไปฟาดพี่บีเวอร์ทำไม
เจ้าปีศาจเล็กๆพวกเนี้ยมันเร็วกว่าแสงซะอีก
เวลาจะหมดแล้วนะครับ
เร็วนะครับ
ให้พี่หยอนนั่นละจ้าสองตัว
กลับบ้านไปนั่งซดชาอ่านหนังสือกันเถอะ
ได้ไปทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะจ้าโอ้โหแพ้ไปตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชนะคือน้องเพียวจ้าเอาละครับน้องโจได้รับอะไรเป็นของปลอบใจจ้าน้องอาร์ต
อ่าน้องโจนะครับได้รับตุ๊กตาพี่ฮิวโก้นะครับและนาฬิกาจากสกาแคร์ครีมนะครับ
ครับ ใช่ครับ นี่จ้า
และสายอีกหกสายที่โทรมานะครับก็ยังได้รับเสื้อเท่ๆจากพี่ฮิวโก้ครับ
ครับ นี่แหละจ้ะ
นี่แหละครับเงียบ เงียบเดี๋ยวกลางออกให้ดูนะครับ
น่ารักทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้รีดไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ว้า หล่อนะนี่พี่ฮิวโก้
จ้ะแล้วก็น้องๆนะครับโทรศัพท์เข้ามาสมัครกันเรื่อยๆร้อยสายแรกพี่แจกเกมที่มีชื่อว่าอ่ะอ่ะอ่ะฮิตแคปนั่นเองครับส่งให้ถึงบ้านเลยนะจ๊ะจากข้าวโพดอบกรอบตรามิกกี้เมาส์อร่อย
อาทิตย์ครับ
อ่าละครับได้เวลาเลือกเกมของน้องยี่ผู้ละจ้ะ
น้องจิ๊บนะครับ เลือกฮิวโก้เกมของวันนี้เลยครับกดปุ่มเลยครับ
แปดปอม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 
เป ยังยังยกยกอ่าวันนี้ฮิวโก้เกมอยู่ที่เอ็ม
ปอมปอม เอ็มแอนด์เอ็ม
แอนด์เอ็มครับเรามาดูซิว่าฮิวโก้เกมวันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย
นะจ๊ะ
Easy Rider ครั้บ
โอ เกมมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะเอาละครับเราไปดูของรางวัลกันครับ
หนึ่งถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน ผลิตภัณฑ์สกาแคร์และโทรศัพท์จากสหวิริยามินิโอเอ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งถึงสองหมื่นห้าพัน คะแนน บัตรสั่งพิซซ่ามูลค่า สองพัน บาทจากโดมิโนพิซซ่า สองหมื่นห้าพันหนึ่งถึงสามหมื่นห้าพัน คะแนน บัตรกำนัลมูลค่า สามพัน บาทจากห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ สามหมื่นห้าพันหนึ่งถึงสี่หมื่นห้าพัน คะแนน เครื่องโทรสารจากสหวิริยามินิโอเอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งถึงห้าหมื่นห้าพัน คะแนน เครื่องเสียงเอ็มมาริโกจากบริษัทถาวรอิเล็กทริกจำกัด และรายการฮิวโก้ยินดีมอบทุนการศึกษาท่านละ สามหมื่น บาท ให้กับผู้ที่ทำคะแนนได้ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่ง คะแนนขึ้นไป
เอาละจ้าความรักเป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใครนะครับเดี๋ยวหลังโฆษณาเอ๊ะมันไม่เกี่ยวกันนี่เอ๊ะยังไงเอาละจ้าหลังโฆษณากลับมาอีกทีหนึ่งยังไงเนี่ยเป็นอะไร
ครัวของฮิวโก้กันแล้วนะครับ สนับสนุนโดยโครงการประชาร่วมใจประหยัดไฟฟ้า
นี่นะครับเป็นช่วงฝากข้อความถึงเพื่อนคอนมสนับสนุนการฝากข้อความถึงพี่ฮิวโก้ด้วยนมสดโฟร์โมส ยู เอช ที
จ้าข้อความแรกวันนี้นะครับจากน้องเกริกธรรมรัตนากรบอกว่านมมีประโยชน์ไม่มีโทษเหมือนยาเสพติดโอ้โหอีกข้อความนะจ๊ะจากน้องทิตยาศรีสวัสดิ์ครับบอกว่าดื่มนมทุกวันร่างกายแข็งแรงถ้าอยากแข็งแกร่งต้องเล่นกีฬา
อ่า
โอ้โหเอาละจ้ะรางวัลคือ
รางวัลก็คือพวงกุญแจอันนี้เองนะครับ
ลำไพลิบ ครับ
จากพี่ฮิวโก้เองนะครับ
ใช่จ้ะอยากฝากข้อความนะครับฝากกันเข้ามาได้จ้ะตามหมายเลขนี้นะครับเป็นข้อความเกี่ยวกับสุขภาพ เอาละจ้ะได้เวลาขึ้นเขียงแล้วจ้ะน้องจิ๊บ
ใช่แล้วครับตอนนี้มาถึงตาน้องจิ๊บแล้วนะครับ Easy Rider เป็นเกมวันนี้
ใส่แว่นก่อนค่ะ
ครับ
อ่าได้
เดี๋ยวมองไม่
จ้ะ
เลยครับ
เห็น
โอ้ใส่แว่นแล้วยิ่งสวย
อ่าตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้ยใครมาหยิกพี่เนี่ย
ก็ฮิวโกลิน่าพี่ฮิวโก้
มาจากไหนนี่เธอมาทำไมเนี่ยอ๋ออยู่บ้าน
พร้อมแล้วไปกันเลย
เอาละครับดูแผนที่แล้ว
เอาละครับ
ขับเลยจ้าบรึนบรึน เก็บครับ
สี่เก็บนะครับหกเลยนะหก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 เก็บน้ำมันเลยนะครับ
ปิ้งสองพันคะแนนเก็บถังน้ำมันนะจ๊ะไม่เป็นไรครับไม่ทันไม่เป็นไรครับ
ดีเลยครับ
ถึง
ไปแยกทางขวานะครับหกนะครับหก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 
ข้างหน้ามีทางแยกหัวใจสลายนะจ๊ะ ชนเพาะนั่น
โอ้ย
แค่เนี้ยอย่าเพิ่งท้อไปต่อเถอะเพื่อน
โอ้ยหัวโนเลยนั่นแหละ
เอาละครับ
ไม่เป็นไร
บวมไปแล้วหนึ่งจ้ะ ขวาหรือซ้ายนะครับ
อุชิปิดทางขวานะครับขวาขวาหกนะครับ
สี่พันคะแนนแล้ว
สี่ซ้ายหกขวานะครับ
สู้มั่งอาหมวย
อ่ามาดูแผนที่หน่อยนะครับ
เอาอาจ้า
อ่าเดี๋ยวต้องไป
ไป
เอาละครับ
ทางขวานะครับ
ขวา
ไปทางขวานะครับ
ไปทางขวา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 โอ้โหเกือบแล้ว
ขวาจ้าขวาครับนั่นแหละครับระวังเจอแพ้กดห้านะเจอแพ้แล้วกดห้าเจ้าโห
ฮ่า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  ว้าวเกือบแล้วนั่นน่ะ
เหมือนเชียร์บอลเลย สี่พัน คะแนนนะครับพันทั้งตัวเลยนะจ๊ะ
สี่สี่นะครับสี่เก็บถุงนะครับหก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 หกไว้ก่อนนะครับหกไว้ก่อนนะครับ
ข้างหน้ามีเหวนะครับต้องขึ้นแรมนะจ๊ะกดสิบครับตีลังกาแต่ไม่ต้องกดก็ได้จ้ะ
ว้า สี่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 ครับ
หกพัน คะแนนครับ
สี่นะครับ อ่าครับหกครับหกครับเก็บน้ำมันก่อนนะครับหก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 
เอาละครับข้างหน้ามีน้ำมันจ้าน้ำมันยาต้องเก็บต้องเก็บ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่แปดพันนะครับ
โอ้โห ไม่เก็บไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันเราหมดแล้ว
สี่ครับสี่ครับสี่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 อีกครั้งหนึ่งโอ
ระวังจ้าชนหินโอ้โห
้เกือบแล้วห้าครับห้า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 โอ
อ่าชนแพ้อีกแล้วจ้าโอ้พลาดรอดไปได้นะครับ
้
น้ำมันหมดอีกแล้วนะครับข้างหน้ามีทางแยกหัวใจสลายจ้า
หกครับ สี่ครับสี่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 
โปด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 
สี่
ว้าน้ำมันหมดแล้วนายหมดโอกาสเล่นต่อแล้วล่ะ
โอ
โอ้โหนั่นเสียดายแทนจัง้เลยจ้ะ
เสียดายจังเลย
ไม่เป็นไรพี่เบิ้ลให้อีกหนึ่งหมื่นคะแนนโอ้ยพี่
โถเอ้ยโถเอ้ยจบ
โอ้
พูดเล่นใคร
เกมเลย
ได้หรือ
ตีเนี่ย
เรา
พี่โก้อย่ามั่วอย่ามั่ว เรามาดูคะแนนนะครับคะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับ
ครับ
ลบไปอีก
ลบไป หนึ่งพันคะแนน
หนึ่งพันคะแนนคะแนนอยู่ที่
เหลือ
เจ็ดพันคะแนนครับผม
เจ็ดพันคะแนนนะจ๊ะโอ้โหทีนี้ต้องมาดูน้องเพียวนะครับ
ตอนนี้ต้อง ใช่ครับต้องลุ้นที่น้องเพียวครับ
ช่วยแก้มือ
ยังอยู่ไหมครับเนี่ย ฮัลโหลยังอยู่ไหมครับครับ
อยู่ครับ
อยู่นะครับ
สวัสดีครับ อ่าพร้อมที่จะเล่นหรือยังครับ
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วตื่นแล้วไปเลยจ้าน้องอานุภาพ
พร้อมแล้วเอาเลยครับ
งานเนี้ยต้องใช้สองล้อคู่ใจแล้วล่ะพร้อมแล้วไปกันเลย
เครือองค์อาจนุกูลนะครับ หรือว่าน้องเพียว เป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ
สี่นะครับ
เอาล่ะครับบินมาไกลจากเมืองไทยทีเดียวนะครับ
หกเลยหกเลยหกเลยเก็บน้ำมันนะครับ เอาละครับ
เก็บไม่ทันไม่เป็นไรจ้ะ เก็บถุงคะแนน
ถุงคะแนนครับ
ขึ้นหรือลงขึ้นหรือลงขึ้นหรือลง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  ดูแผนที่ครับ
ดูแผนที่นะครับ
การดูแผนที่ช่วยให้เราจำทิศทางได้นะครับ
อ่าเดี๋ยวต้องไปทางซ้ายนะครับที่สี่แยกนะครับ
ดูบ่อยๆได้จ้ะไม่คิดเงิน
ครับสี่นะครับสี่นะครับ สี่ไว้ก่อนครับกระโดด
กระโดดเก็บจ้าเก็บถุงเก็บถุงโอ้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 
ว้า วหกนะครับหกครับหกครับ นะครับสี่ครับสี่ครับ
ขึ้นข้างบนครับ
สี่สี่
โอ้โห เก่งจริงๆ
ห้าครับห้าห้าลงครับโอ้
ชนแพ้จ้าโอ
ดูแผนที่ไม่ทันแล้ว
้ โอ้โห
ลุยต่อ
วิดแล้วครับ
เก็บน้ำมันชิดชิดขวาไว้ก่อนนะหกนะครับหกนะครับ
น้ำมันจะหมดอีกแล้วจ้าเก็บน้ำมันครับห้ามพลาดทีเดียวจ้า
หกอาเก็บน้ำมันได้แล้วครับ
นั่นแหละครับ ทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะครับเป็นคนรุ่นใหม่
อ้าว
ลงไปด้านล่างจ้า
ระวังแพ้นะครับห้าครับห้าครับห้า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 โอ
เอาละครับระวังเจอแพ้เจอแพ้ครับทำยังไงดีแล้วกันอ้าว้ เอาละครับ
อาแล้วกลับอาแล้วครับ หกครับ
มีแรมจ้าข้างหน้ามีแรมนะครับ
หกหกหกอา
กระโดดกดสิบทีละกาแต่ไม่ต้องกดก็ได้จ้า
ให้รอดไว้ก่อนนะครับ สี่ครับสี่เออ
เอาละครับเลี้ยว
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับหกครับหกครับเก็บน้ำมันครับ
หนึ่งหมื่นคะแนนแล้วครับ เก็บน้ำมันจ้า
จุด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 เออไปได้ต่อครับ
น้ำมันพืชตาฮิวโก้ บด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 
ห้าครับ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 โอ
โอ้โห
้
เก่งจังเลย
แพะกำลังยืนปุยปุยอยู่เลยนะจ๊ะ
อ่า
ถึงหรือยัง
จะถึงละสี่นะครับสี่ครับ
ใกล้แล้วนะครับ
ใกล้แล้วตอนนี้คะแนนอยู่ที่หนึ่งหมื่นคะแนนนะครับ
กระโดด เอาเท้าเกี่ยวขึ้นมาถุงหนึ่งโอ้โห
หกครับหกครับหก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 
ฝีมือลบจ้าซิกแซกซิกแซกถึงแล้วครับนาน
สี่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  เออ
ในที่สุดนายก็คือยอดนักบิดที่เยี่ยมมาก
โอ้ หมื่นสองพันคะแนนครับโอ้เก่งมากเลยครับ
เก่งมากค่ะ
มาดูคะแนนกันนะครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่
จ้า
หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนครับผ่านเส้นชัยอีก
ครับ
สี่พัน คะแนนครับถึงแล้วลบไปอีก
ครับ
หนึ่งพัน คะแนนครับ
จ้า
สรุปแล้วได้คะแนน หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนครับผม
ครับ จะได้ช่วยแฟนพี่ออกมาจากการถูกการจับ
ช่วยด้วยฮิวโก้ช่วยพวกเราด้วย
ของเยแม่มดซึ่งสวย
ฮิวโก้ว่า
อ่า
กว่าแฟน
ท่าทางจะมี
จะช่วย
พี่
อันตรายนะเนี่ย
ครอบครัวพี่ฮิวโก้ได้เปล่า
สวัสดีครับมีใครอยู่บ้างหรือเปล่า
สาม หกหรือเก้านะครับเลือกให้ดีๆนะครับ
เลือกเลยสิเก็บแพ้ฉันแน่
ฮึมเยแม่มดอึมอึม ไม่มีทางชนะฉันหรอก นี่อึม แมว
แมว
โดนจับ
โดนจับ
ฮุเร่เราเป็นอิสระแล้ว
ไม่สำเร็จ
ชัยโ
ส
โอ้
ย
นุกอะไรอย่างนี้
โห
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนครับ
ครับ
โอ้ฮิวโก้วีรบุรุษของฉัน
ว้า
อ่า
ฮิโร่จังเลยครับคะแนนสรุปตอนนี้ก็คือของน้องจิ๊บและน้องพิวนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน คะแนนครับผม
ครับ ของรางวัลนะจ๊ะก็ได้กันไปคนละหนึ่งใบนะครับก็คือบัตรกำนัลมูลค่า สามพัน บาทจากห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์จ้า เอาล่ะครับแล้วก็ช่วงของโครงการประชาร่วมใจประหยัดไฟฟ้าวันนี้นะจ๊ะพี่ก็ยังมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการใช้ตู้เย็นอย่างไรให้ประหยัดเงินและประหยัดไฟนะครับอ่าข้อแรกนะจ๊ะก่อนใช้ควรศึกษารายละเอียดจากคู่มือนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อยืดอายุการใช้งานของตู้เย็นนะจ๊ะข้อสองนะครับก็คือควรตั้งตู้เย็นห่างจากฝาผนังอย่างน้อย สิบห้าเซนติเมตรนะครับเพื่อให้อากาศถ่ายเทและก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นจ้ะและข้อสามครับคือการตั้งสวิตช์ควบคุมอุณหภูมิในตู้เย็นนะจ๊ะควรตั้งในระดับระดับกลางๆนะครับซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการรักษาคุณค่าอาหารก็คือ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะจ๊ะและข้อสี่วิธีประหยัดเงินก็คือการใช้ตู้เย็นของข้างบ้านนะครับ
ครับผมและพี่ฮิวโก้ครับผมมีข่าวดีสำหรับแฟนๆฮิวโก้นะครับ
จ้ะ อ๋อ
อืมจะมี
ใช่แล้วจ้ะ
ละครเวทีครับจะมีละครเวทีนะครับเป็นฮิวโก้ผจญภัยครับตอน
ครับ เย่
รวมพลังบุกแดนแม่มดครับ
แม่มดนะครับ
จะมีทุกเสาร์อาทิตย์จากวันที่สามพฤษภาคมต้นไปนะครับถึงวันที่สิบแปดวันอาทิตย์พฤษภาคมครับผมใครสนใจจะจองบัตรนะครับให้จองที่ระบบหนึ่งห้าห้าศูนย์
ใช่ครับ
iVoice ครับผม
ครับ ที่ iVoice นะจ๊ะและเมื่อกด หนึ่งห้าห้าศูนย์ แล้วนะครับกดปุ่มสามนะจ๊ะที่เมนูของการสั่งซื้อสินค้านะครับจากนั้นก็เข้าไปที่ปุ่มหนึ่งนะครับฟังรายละเอียดของสินค้านะจ๊ะและถ้ารายละเอียดของการจองบัตรก็กดหนึ่งหนึ่งต่อไปเลยนะครับเริ่มจองบัตรได้ตั้งแต่วันนี้เลยละจ้ะจะมีการแสดงที่โรงละครกรุงเทพครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องจิ๊บที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับ มีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆทางบ้านไหมครับ
จ้ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นช่วง entrance นะคะ
ใช่ฮะ
ครับ
ก็อยากจะอืมบอกว่าให้อ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ แล้วก็
ครับ
อย่าอย่าไปตั้งความหวังอะไรมาก
จ้ะ
ทำให้ดีที่สุด
ครับ
อ่านหนังสือแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแต่
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ติดเนี่ยอย่าไปคิดมากค่ะ คนอื่นยังมีอีกเยอะแยะที่ยังสอบไม่ติดนะคะ เราก็หาที่เรียนที่อื่นก็ได้มีเยอะแยะค่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
เอนทรานไม่ใช่ทั้งชีวิตนะจ๊ะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับเอาละจ้ะวันนี้เราต้อง
สำหรับวันนี้นะครับ ลาก่อนครับ
จ้าโดเรมีฟาซอลลาครับ
เราสามคนลาก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ